ณวัดป่าท้ายหมู่บ้านแห่งหนึ่ง กำลังมีงานบุญประจำปี ผู้คนหลั่งไหลมาทำบุญกันไม่ขาดสาย โดยเฉพาะที่วิหารของหลวงพ่อองค์เก่า ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ชาวบ้านนับถือกันว่าศักดิ์สิทธิ์มากนัก ในบรรดาเด็กวัดและลูกศิษย์ที่มาช่วยงาน ก็มีไอ้เสงอยู่ด้วย นิสัยจริงจังเรื่องเงินทอง แต่ก็ไม่ใช่คนคดโกงอะไร ถ้าไม่มีโอกาส วันนั้นเป็นวันสุดท้ายของงาน คนเริ่มบางตาแล้ว เสงได้รับหน้าที่เก็บกวาดพานดอกไม้ในวิหาร ขณะที่กำลังเก็บกวาดอยู่นั้น สายตาของเสงก็เหลือบไปเห็น ห่อผ้าสีแดงเล็กๆวางปนอยู่กับพวงมาลัยที่เหี่ยวแล้ว บนถาดบูชา มันเป็นห่อผ้ากำมะหยี่เก่าๆแต่ดูมีน้ำหนักผิดปกติ ด้วยความสงสัยและแอบหวังเล็กๆ ว่าอาจจะเป็นทองหยองที่คนทำตกไว้ เสงจึงมองซ้ายมองขวา เมื่อเห็นว่าปลอดคน เขาจึงรีบคว้าห่อผ้านั้นยัดใส่กระเป๋ากางเกง แล้วทำทีว่าเก็บกวาดต่อจนเสร็จ พอกลับถึงห้องพักหลังวัด เสงรีบปิดประตูลงกลอน แล้วคลี่ห่อผ้าออกดู สิ่งที่อยู่ข้างในไม่ใช่ทอง ไม่ใช่เพชร ไม่ใช่พลอย แต่มันคือฟันปลอมแผงหนึ่ง ทั้งบนและล่าง อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างเก่า โถ่เว้ย เสงสบถอย่างหัวเสีย นึกว่าอะไร ใครมันจะบ้าฟันปลอมมาถวายพระวะ ด้วยความโมโหที่เสียแรงลุ้น เสงก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไร จะเอาไปคืนก็กลัวคนรู้ว่าขโมยมา เขาจึงตัดสินใจไปที่หลังวัด แล้วเขวี้ยงฟันปลอมชุดนั้นทิ้งลงคลอง ที่น้ำกำลังไหลเชี่ยว ห่อผ้ากำมะหยี่สีแดงจมหายไปในความมืดทันที เสงคิดว่าเรื่องนี้คงจบไป แต่คืนนั้นเองเรื่องประหลาดก็เกิดขึ้น เสงเข้านอนตามปกติ แต่กลางดึกเขารู้สึกปวดหนึบๆที่เหงือก ปวดจนรำคาญต้องตื่นขึ้นมา เขาลุกไปส่องกระจกในความมืดสลัว ทุกอย่างดูปกติ แต่พอเช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่เสงกำลังจะกินข้าวต้มมื้อเช้า แกรก เขารู้สึกเหมือนเคี้ยวโดนก้อนกรวด แต่เมื่อคายออกมา มันคือฟันกรามของเขาซี่หนึ่งที่หลุดออกมาทั้งยวง โดยไม่มีเลือดสักหยด เสียงตกใจจนแทบสิ้นสติ เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ยังไง เมื่อวานก็ยังดีๆอยู่เลย เรื่องยังไม่จบแค่นั้น ตลอดทั้งวันนั้น ไม่ว่าเขาจะหยิบจับอะไร หรือแม้แต่นั่งอยู่เฉยๆ ฟันของเขาก็ค่อยๆคลอน และหลุดออกมาทีละซี่ ทีละซี่ จนกระทั่งตกเย็น เสียงแทบไม่เหลือฟันในปาก พูดจาอู้อี้ ฟังไม่เป็นภาษา เขากินอะไรไม่ได้เลย นอกจากข้าวต้มที่ไหลผ่านช่องเหงือกที่โบเหว ความกลัวจู่โจมเขาสุดหัวใจ เขาไปหาหมอฟันในอำเภอ หมอก็ยังงงเป็นไก่ตาแตก เอ็กซเรย์ดูก็ไม่พบสาเหตุ รากฟันก็ดี เหงือกก็ไม่บวม หมอได้แต่จ่ายยาแก้ปวดให้และบอกว่าไม่เคยเจอเคสแบบนี้ สิงห์ทุกข์ทรมานอยู่สองวันเต็ม ร่างกายซูบผอมลงอย่างรวดเร็ว ความหิวโหยและความกลัวทำให้เขาสิ้นปัญญา เมียของสิงห์เห็นท่าทางไม่ดี จึงลากตัวสิงห์ไปกราบหลวงตาเจ้าอาวาส หลวงตาท่านปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ท่านหลับตานิ่งฟังเรื่องราวทั้งหมดที่เสงเล่า พอเสงเล่าจบ หลวงตาก็ค่อยๆลืมตาขึ้น จ้องหน้าเสงนิ่ง เสงเอ้ย ก่อนที่ฟันเองจะร่วงน่ะ เองไปหยิบฉวยเครื่องมือทำกินของใครมาหรือเปล่า เสงสะดุ้งสุดตัวหน้าซีดเผือด หลวงตาหมายความว่ายังไงครับ คนเรา เครื่องมือทำกินไม่เหมือนกัน ชาวนาก็มีจอบมีเสียม พ่อค้าก็มีตราชั่ง แล้วคนแก่ล่ะ อะไรคือเครื่องมือทำกินของเขา สิงตัวสั่นเทา เขานึกถึงฟันปลอมชุดนั้น หลวงตาพูดต่อ เมื่อวันงาน มียายคนหนึ่งเขาทุกข์ใจเรื่องหลานป่วยหนัก เขาอยากจนค้นแค้น ไม่มีเงินทองของมีค่าอะไร จะมาบนบานกับหลวงพ่อองค์เก่า เขาก็เลยถอดฟันปลอม ซึ่งเป็นของมีค่าชิ้นเดียวที่เขามี เป็นเครื่องมือเคี้ยวข้าว ที่ทำให้เขามีชีวิตอยู่ได้ เอามาห่อผ้ากำมะหยี่ เขามาอธิษฐานกับหลวงพ่อว่า ลูกช้างจะขออดข้าวไม่เคี้ยวข้าว จนกว่าหลานจะหาย ขอฝากเครื่องมือทำกินนี้ไว้กับหลวงพ่อ เป็นการค้ำประกัน เสียงน้ำตาไหลพราก เขาอ่อนทรุดลงกับพื้น เอ็งรู้ไหมสิง หลวงตาถอนหายใจ ของที่ไม่มีราคาสำหรับเอ็ง แต่มันคือชีวิตของเขา เอ็งไม่ได้ขโมยแค่ฟันปลอม แต่เอ็งขโมยสัจจะที่เขามีต่อพระ และขโมยเครื่องมือยังชีพชิ้นสุดท้ายของเขาไป วิบากกรรมมันจึงสะท้อนกลับมาที่ปากของเอ็งไง ทำให้เอ็งรู้ซึ้งถึงความทรมานของการไม่มีฟันไว้เคี้ยวข้าว แล้ว แล้วผมจะต้องทำยังไงดีครับหลวงตา สิงห์ร้องไห้แทบขาดใจ กรรมใดใครก่อ คนนั้นก็ต้องแก่ หลวงตาตอบเสียงเรียบ ฟันปลอมชุดนั้น เอ็งเอาไปทิ้งที่ไหน ก็จงไปงมมันมาคืนให้ได้ แล้วเอาไปขอขมาคุณยายคนนั้นซะ ถ้าหาไม่เจอ เอ็งก็ต้องชดใช้ด้วยการพาเขาไปทำฟันชุดใหม่ที่ดีที่สุด จนกว่าเขาจะอโหสิกรรมให้ เสียงก้มกราบหลวงตาทั้งน้ำตา วันรุ่งขึ้น ชาวบ้านก็เห็นภาพที่น่าประหลาดใจ ไอ้สิงห์ คนที่เคยแข็งแรง บัดนี้หน้าตาซูบผอม ปากโบ กำลังดำผุดดำว่ายอยู่ในคลองหลังวัด เนื้อตัวมอมแมม ควานหาอะไรบางอย่างอย่างสิ้นหวัง เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจว่า อย่าตัดสินคุณค่าของคนอื่นด้วยสายตาของตัวเอง เพราะสิ่งที่เห็นว่าไร้ค่า อาจเป็นสิ่งค้ำจุนชีวิตของเขาก็เป็นได้